สวัสดีครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นเรื่องของสยามในอดีต ผ่านสายตาชาวตะวันตกครับ จากหนังสือตามรอยบันทึกชาวต่างชาติจากอ่าวสยามสู่ลำน้ำเจ้าพระยา ของกรมศิลปากร
อ๋อ เล่มนี้ข้อมูลแน่นมากค่ะ
ใช่ครับ คือรวบรวมมุมมองตั้งแต่สมัยอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์เลย
บันทึกพวกนี้นี่มีค่ามากๆนะคะ เพราะว่าบันทึกของไทยเราเองก็สูญหายไปเยอะเหมือนกัน โดยเฉพาะตอนเสียกรุงครั้งที่สองนะคะ
จริงครับทำให้บันทึกชาวต่างชาติเหมือนเป็นหน้าต่างสำคัญเลย ให้เรามองเห็นอดีตได้ชัดขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ กลั่นเอาเกร็ดเด็ด ๆ จากบันทึกเหล่านี้แหละครับ ว่าชาวต่างชาติมองสยามยังไง โดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพ และก็วิถีชีวิตคนยุคนั้น
อืม น่าสนใจค่ะ
เอาล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เปิดเรื่องก็ต้องเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ที่หลายคนเรียกว่าแม่น้ำเฉยๆเนี่ย มันเหมือนมีความหมายแฝงว่าแม่ของน้ำอะไรแบบนั้น ความสำคัญจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนครับ
โอ้โห มันคือเส้นเลือดหลักจริง ๆ ค่ะ ทั้งเรื่องการเดินทาง การค้าขาย
ครับ
บันทึกเก่าๆ อย่างของโยสสเคาเติลสมัยอยุธยาโน่นเลยนะคะ ก็ยืนยันเลยว่ากว้างใหญ่มาก แล้วก็เชื่อมการค้าภายในได้ดี
อืม
หรืออย่างซีมงเดลาลูแบร์ราชทูตฝรั่งเศสสมัยพระนารายณ์นะคะ เขาก็เปรียบเทียบเลยนะว่าสำคัญไม่แพ้แม่น้ำแซนในปารีส
โอ้โห เปรียบเทียบแบบนั้นเลย
ค่ะ ซึ่งการเปรียบเทียบแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันอาจจะเป็นการพยายามอธิบายให้คนยุโรปเข้าใจภาพ โดยใช้สิ่งที่เขาคุ้นเคยมาเทียบเคียง
เข้าใจเลยครับ เป็นการเทียบให้เห็นภาพความสำคัญ แต่กว่าจะเข้ามาถึงแม่น้ำสายหลักนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกัน โดยเฉพาะตรงปากน้ำใช่ไหมครับ เห็นว่ามีบันทึกเรื่องอุปสรรคไว้เยอะเหมือนกัน
ถูกต้องเลยค่ะ ปากน้ำนี่เหมือนเป็นด่านแรก ด่านหินเลย
ครับ
บันทึกช่วงรัตนโกสินทร์ตอนต้น อย่างของจอห์นสคราฟเฟิร์ดหรือฟิลเลเซนที่เข้ามาพร้อมๆกันปี 2365 นะคะ ก็พูดถึงเรื่องสันดอนปากแม่น้ำ
อ๋อ สันดอน
ใช่ค่ะ ทำให้เรือใหญ่ ๆ เข้าลำบาก ต้องมีเรือเล็กมานำร่อง แล้วปากแม่น้ำก็กว้างหลายไมล์เลยนะ
นอกจากเรื่องธรรมชาติแล้ว ตรงนี้ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วย
ใช่เลยค่ะ มีป้อมปืนเพียบเลย
หมายถึงพวกป้อมต่างๆ ที่ตั้งเรียงรายกัน
ค่ะค่ะ มีบันทึกพูดถึงเยอะ อย่างคาร์ลบ็อกซ์หรือแม็กซ์เวลล์ซอมเมอร์วิลที่มาช่วงรัชกาลที่ 5 ก็บันทึกไว้ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ
แล้วความสำคัญทางยุทธศาสตร์นี่แหละค่ะ ที่เป็นฉากหลังของวิกฤตการณ์ปากน้ำรศ112
อ๋อ เหตุการณ์นั้น
ใช่ค่ะ ตอนที่เรือรบฝรั่งเศสบุกเข้ามา อันนี้สะท้อนความตึงเครียดกับมหาอำนาจตะวันตกในยุคนั้นชัดเจนเลยค่ะ
พอผ่านปากน้ำเข้ามาได้ ก็ถึงบางกอกหรือกรุงเทพ ภาพเมืองหลวงในสายตาชาวต่างชาติเป็นยังไงบ้างครับ คงต่างจากที่เราเห็นเห็นกันตอนนี้ลิบหลับเลยเนาะ
ต่างมากค่ะ ภาพที่เด่นชัดที่สุดเลยก็คือ เมืองที่ชีวิตผูกพันกับสายน้ำมากๆ
อืม
อย่างองรีมูโอตอนเข้ามาปี 2401 นะคะ เขาบรรยายความงามจากแม่น้ำเลยนะ เห็นวัดวาอารามหลังคาทองระยิบระยับไปหมด
สวยงามตามท้องเรื่อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ชีวิตชีวาบนเรือแพ หรืออย่างมิสเตอร์เออร์เนสยังก็เล่าถึงเรือนแพตลาดน้ำที่คึกคักมากๆ เหมือนเมืองทั้งเมืองลอยน้ำอยู่เลย
ครับ
แน่นอนว่ามุมมองพวกนี้ก็อาจจะผ่านสายตาคนที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจกับความแปลกใหม่ด้วยนะคะ
ก็คงมีส่วนนะครับ แล้วการที่ชีวิตผูกกับน้ำขนาดนั้น มีการเปรียบเทียบกับเมืองอื่นไหมครับ อย่างเวนิสได้ยินบ่อย
มีการเปรียบเปรยทำนองนั้นอยู่ค่ะ ด้วยความที่มันมีเครือข่ายคูคลองเยอะแยะ เชื่อมกันไปหมด
ๆ ครับ การเดินทางหลักก็คือทางเรือ
ใช่เลยค่ะ ภาพที่เขาบรรยายก็ชวนให้นึกถึงเวนิสจริง ๆ จนบางทีก็เรียกกันว่าเวนิสแห่งตะวันออก
อืม
ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่า เป็นการพยายามทำความเข้าใจเมืองที่ไม่คุ้นเคย โดยเทียบกับสิ่งที่ตัวเองรู้จัก แต่ก็อาจจะมองข้ามเอกลักษณ์บางอย่างของกรุงเทพไปบ้างเหมือนกัน
ก็เป็นไปได้ครับ นอกจากนี้ก็มีบันทึกเรื่องสถานีการค้าด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ อย่างเซอร์จอห์นบาวริงที่เข้ามาทำสนธิสัญญา ก็พูดถึงโรงสินค้าอังกฤษ ว่าเป็นศูนย์กลางการค้าสำคัญในยุคนั้นเลย
นอกจากภาพรวมของเมืองแล้ว ถ้าเจาะไปที่ชีวิตประจำวันของผู้คนล่ะครับ มีรายละเอียดอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างไหมครับ
มีเยอะเลยค่ะ อย่างลักษณะบ้านเรือนก็มีทั้งเรือนแพริมน้ำเลย หรือเป็นเรือนยกพื้นสูงๆไว้หนีน้ำหลากอย่างที่ซอมเมอร์วิลเขาเล่าไว้
อ๋อ ครับครับ
การใช้เรือนี่เป็นหลักเลยแทบทุกบ้านต้องมีเรือ แล้วก็ตลาดน้ำที่คึกคักมาก ขายของสารพัดเลยค่ะ ของกินของใช้ผักผลไม้
นึกภาพตามเลยครับ
อย่างคาวบักซี่บรรยายละเอียดมาก แล้วก็เรื่องการประมงก็สำคัญนะคะ ฟินเลสันบอกว่าปลาแห้ง ปลาโลมาควันนี่เป็นสินค้าออกสำคัญของสยามเลย
โอ้โห ส่งออกปลาแห้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังรวมถึงพวกธรรมเนียมการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วย
ฟังดูแล้วบันทึกพวกนี้ให้ภาพชีวิตริมน้ำที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ ถึงแม้จะเป็นมุมมองจากคนนอกก็ตาม
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญเลยต้องไม่ลืมว่านี่คือภาพสยามผ่านสายตาผ่านประสบการณ์ ผ่านวัฒนธรรมของชาวตะวันตกเขานะคะ
ครับ
อาจจะมีความเข้าใจที่ตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือมีมุมมองที่ต่างจากเราไปบ้าง
อืม ก็เป็นธรรมดา
แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่ามันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญมาก ๆ ที่ช่วยเติมเต็มภาพประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะส่วนที่หลักฐานไทยเราอาจจะขาดหายไป
การพิจารณาควบคู่กันไปก็คงให้ภาพที่สมบูรณ์ขึ้น
ถูกต้องค่ะ
สรุปได้ว่าบันทึกของชาวต่างชาติเหล่านี้เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยนะครับ ช่วยให้เราเห็นภาพอดีตของสยามได้รอบด้านขึ้น ทั้งความสำคัญของแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ความท้าทาย ยุทธศาสตร์ที่ปากน้ำ
สีสันของกรุงเทพเมืองแห่งสายน้ำวิถีชีวิตริมน้ำของผู้คน
ใช่ค่ะ ตลอดจนความสัมพันธ์กับโลกภายนอกในยุคสมัยนั้นด้วย
และนี่ก็เป็นเกร็ดส่วนหนึ่งที่เราสกัดมาจากการสำรวจบันทึกเหล่านี้นะครับ เป็นการมองอดีตจากอีกมุมที่น่าสนใจทีเดียว
ค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ
มีประเด็นทิ้งท้ายให้เรากลับไปขบคิดต่อไหมครับ
อืม มีค่ะ น่าคิดเหมือนกันนะคะ การที่เราได้เห็นภาพสังคมไทยในอดีตผ่านสายตาคนนอกแบบนี้ มันก็ชวนให้เราคิดเหมือนกันนะว่า แล้วมุมมองที่เรามีต่ออัตลักษณ์ ต่อประวัติศาสตร์ของเราเองในปัจจุบันล่ะ เป็นยังไง
อืม น่าคิดครับ
แล้วมุมมองของคนนอกในวันนี้ อีก 50 ปี100 ปีข้างหน้า เขาจะสะท้อนภาพสังคมไทยปัจจุบันให้คนรุ่นหลังเห็นไว้อย่างไรบ้าง อันนี้น่าคิดต่อค่ะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ ฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ